พระอาจารย์ผมมีคำถามหนึ่งที่ผมข้องใจอะครับ ผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นการตีความพระสูตรพระสูตรผิดหรือเปล่าอ่าบางคนกล่าวว่าพระโพธิสัตว์อะถือว่าเป็นเป็นอริยบุคคลนะฮะ
อืม
แล้วก็ มี มีสำนัก พระ ท่านบอกว่า อ่าผู้ที่เป็นอริยบุคคลหรือเป็นพระอรหันต์สามารถที่จะเลือกเกิดหรือไม่สามารถเลือกเกิดก็ได้อะ แบบตีความอย่างนี้ ไปเลยอย่างเงี้ยผมอยากทราบว่าอย่างเงี้ยเป็นการบิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้าไหมครับ
ดีแล้วอ่าดีแล้วคำถามนี่ดี คือเรื่องประเด็นนี้นะ คือศาสนาพุทธ เราแตกเป็นสอง สองสายใหญ่ อ่านี่ก็เคยพูดในคลิปต่างๆกันนะ คือ สายหนึ่ง ที่ชื่อว่ามหา มหานิกาย
ครับ
ไม่มหามหายาน
ครับ
พวกนี้จะมีพวกมากพวกที่ พวกนี้จะประกาศเลยว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสิกขาบทเล็กน้อยให้ยกเลิกได้ ดังนั้นเราจะยกเลิกตามที่พระองค์อนุญาต ดังนั้นพวกสายนี้มีพวกมากเนี่ย ที่ต้องการจะยกเลิกต้องการจะตัดจะต่อปีมาก แล้วก็คนที่นำคนแรกเนี่ย สาวกก็เรียกเลยว่าเป็นอาจารย์ดีที่อาจารย์ตัดบ้างคนที่ต่อเท่านั้นนิดเติมนิดหน่อย พวกนี้มีมาก จึงเรียกว่ามหายาน แต่อีกพวกหนึ่งไม่ยอม เราไม่ตัดไม่ต่อไม่แต่งไม่เติมเท่านั้นแหละ พระศาสดาตรัสไว้อย่างไรรักษาไว้อย่างนั้นทั้งหมด พวกนี้ ชื่อว่าหินยานแปลว่ายานเล็กยานเร็ว เชื่อว่าพวกนี้ไม่ได้ตั้งชื่อนี้เองหรอกเชื่อว่าพวกอื่นตั้งให้แน่นอน เพราะคำนี้ไม่เป็นมงคลเลย ที่นี่มันมีคำอีกหนึ่งความว่า มหายานนี้ จะเรียกอีกว่า เป็นอาจาริยวาทะ คำว่าวาทะแปลความสอน อาจาริยะคือเอาความสอนของอาจารย์อาจารย์ไหนแหละ อาจารย์ที่ชวนตัดต่อครั้งแรกนั่นแหละนั่นคืออาจารย์ และต่อมาก็แตกไปสายหลายสายเลย
อืม
คนที่เป็นหัวหน้า หัวหน้าสายต่างๆนั่นคืออาจารย์
อืม
ดังนั้นพวกที่จะอาจารย์ว่าอย่างไรเขาเชื่ออย่างนั้นเขาจะตัดแต่งต่างๆสร้างเรื่องพระโพธิสัตว์ขึ้นมา สร้างเรื่องพุทธเกษตรขึ้นมา สร้างเจ้าแม่นั่นขึ้นมา สร้างพระพุทธเจ้าชื่อนั้นขึ้นมาเขาสร้างเองเลยนะ ที่นี้ฝ่ายหินยานเนี่ย หินยานมีชื่อชื่อนึงว่า เถระวาทะ วาทะแปลว่าคำสอน เถระแปลว่าผู้บวชนานหรือ พระผู้ใหญ่ อาฉันจะถามคุณก่อนนะ คำว่า ผู้บวชนานนี่ใครบวชนานที่สุด
พระพุทธเจ้าครับ
ใช่ใช่เลย ดังนั้นสายนี้นะ มีน้อย แล้วก็จะรักษาของเดิมไว้ที่ ดังนี้สายนี้จะประกาศเลยว่าเราเอาคำของพระพุทธเจ้า และพระเถระในรุ่นนั้น เช่นว่าพระอรหันต์ทั้งหลายรุ่นนั้น แล้วก็ภิกษุณีอรหันต์ทั้งหลายที่โลกสมัยนั้น คำของพระพรหม คำของเทวดา คำของผู้รู้ทั้งหลายในสมัยนั้น เรารักษาไว้หมดเลย ดีทั้งนั้น พวกนี้จึงเรียกว่า เถรวาทะ นี่ ดังนั้น ไปหินยานนี้เราไม่ตัดไม่ต่อไม่สร้างเรื่องใหม่เลย ดังนั้นที่คุณถามเมื่อกี้บอกว่า พระโพธิสัตว์จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ที่คุณถามนี่เรื่องมายานทั้งนั้นเลย แต่ท่านถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะมายานเขาประกาศว่าเขาจะสร้างใหม่ได้
อืม
แม้แต่เรื่องภิกษุณีนะ ภิกษุณีท่านก็หมดไปแล้ว แต่เขาสร้างพระภิกษุณีขึ้นใหม่ๆได้ นั่น ทีนี้ ที่นี่หญิงไทยนะ หญิงไทยเราถือแบบเถรวาทหินยานเนี่ย เราเชื่อว่าพระ ภิกษุณีเนี่ยเคยขาดไปแล้ว ขาดไปแล้วจะเกิดใหม่ไม่ได้ ถ้าจะบวชภิกษุณีต้องบวชจากสงฆ์สองฝ่าย คือบวชจากภิกษุสงฆ์กับภิกษุณีสงฆ์ นะ ทีนี้ของมหายานเนี่ยเขาสร้างใหม่ได้เลย ทั้งที่มีแต่สงฆ์แต่เขาสร้างภิกษุณีใหม่มาได้ ทีนี้พระ หญิงไทยอยากเป็นภิกษุณีก็บวชจากมหายานและก็อยู่เมืองไทย ดังนั้นที่คุณถามเมื่อกี้นี้อยู่ในเรื่องของมหายานทั้งนั้น อันนี้เราไปพูดกันแล้ว เพราะเราเรา เชื่อว่าอย่างนั้นไม่มีในหินยาน อ่า
สาธุครับ